เพชรเทศบ่
สวัสดีค่ะ พ่อขาสวัสดีค่ะ
ยากหรอก
พ่อขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่า ตอนนี้อัดคลิปยาวนะคะ ยาวไปเลยค่ะ พัชรินเตรียมข้าวให้คุณยายก่อน อพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคุมพันตุลากันค่ะ วันนี้ก็มาอัดคลิปคุณพ่อทานข้าวค่ะนี่ค่ะ พ่อบอกว่าอร่อยมากเลย มี หมกปลาดุกค่ะ หมกหม้อค่ะ พี่น้องใส่ผักชีหลายๆแซ่บๆเลยค่ะ หอมห้วยห้วยเข่าฮ้อนๆเนาะพ่อเนาะ โอเคเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะเตรียมให้คุณแม่ทานด้วยคุณแพทแพทจัดที่จัดให้คุณยายด้วยลูก นี่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องโคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ เห็นคุณพ่อคุณแม่ทานข้าวอร่อยลูกก็ดีใจแล้วค่ะ แพทขาน้ำค่ะ น้ำให้คุณพ่อด่วนคุณตาด่วนเลยค่ะ
อืม
นี่ค่ะ คุณพ่อบอกว่าอร่อยมาก อร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องโคมพันตุลากัน เป็นคลิปคุณพ่อง่ามชมชื่นกินข้าวค่ะพี่น้อง แซ่บหลาย ข้าวฮ้อนๆค่ะพี่น้องเนี่ย หมกปลาแล้วก็ ข้าวสวยร้อนๆอืม
อืม นั่นนะ
สุดๆเลยค่ะ
นั่งไหลไปตา เป็นหยัง
ทานไปค่อยๆทานพ่อ นี่ค่ะ คุณพ่ออร่อยใหญ่เลยค่ะ นี่ค่ะ ไม่ได้
เขาบ่อยากนั่นเนาะบ่กินซ่าหรอก
อืม ค่อยๆกิน
มับมับมับอย่างอิ่มรส
ตีกินไว้เลยที่พ่อ
อืม ซ่าบ่เป็น
ค่ะ
บ่ทันใจเนาะ
<laughs> บ่ทันใจแล้วก็
กินข้าวไหวๆ
จ้ะ
แล้วเสาไหว
เคยกินแบบนี้นะพ่อเนาะ
อืม
ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ คุณพ่อง่ามชมชื่น
นี่ไป
ช่องโคมพันตุลากันค่ะ
แบบเสียเวลาจ้า
ค่ะ อืม ขอบคุณหลายๆเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ